ถอดรหัสปูตินเยือนเกาหลีเหนือโฉบไปฮานอยสงครามจิตวิทยาเขย่าขวัญชาติตะวันตก สงครามยูเครนดำเนินเข้าสู่ปีที่ 3 รัสเซียไม่ลดละในการบุกรุกรานยูเครนพยายามกดดันให้ถอนตัวออกจากการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตและยกแคว้นแคซอน โดเนต ลูฮัน และซาปอริเซียให้กับรัสเซียภายหลังเข้ายึดครองได้จนแทบไม่เห็นหนทางแห่งสันติภาพยิ่งการเดินทางมาเยือนเกาหลีเหนือของวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ 24 ปีตามคำเชิญของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนี่ยิ่งทำให้ถูกจับตามองจากชาติตะวันตก หรือว่าโลกของเรากำลังจะแตกแยกครั้งใหญ่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 จากการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ และก่อนการเดินทางมาเยือนเกาหลีเหนือปูตินก็ได้ชื่นชมผู้นำเกาหลีเหนือที่ให้การสนับสนุนปฏิบัติการทหารในการบุกรุกรานยูเครนและก่อนหน้านั้นคิมจองอึนก็เคยเยือนรัสเซียด้วยรถไฟส่วนตัวเมื่อวันที่ 13 กันยายนปีที่แล้วเพื่อพบกับปูติน จนสหรัฐและชาติพันธมิตรคาดการณ์กันว่ามีการหารือกันในการส่งอาวุธเพื่อช่วยรัสเซียทำสงครามในยูเครนถือเป็นการละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จนมาถึงคิวปูตินเยือนเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการเป็นเวลา2 วันและร่วมลงนามข้อตกลงความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบครอบคลุม รวมไปถึงรัสเซียและเกาหลีเหนือจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกรณีประเทศใดประเทศหนึ่งถูกรุกรานก่อนที่ปูตินจะเดินทางไปเยือนเวียดนาม ท่ามกลางความกังวลของเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตเกรงว่ารัสเซียอาจจะให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือด้านโครงการขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์ พร้อมเตือนว่าการทำสงครามรุกรานยูเครนของรัสเซียที่ได้รับความช่วยเหลือจากจีน อิหร่าน และเกาหลีเหนือเพราะต่างต้องการเห็นนาโต้ล้มเหลว เพราะความท้าทายด้านความมั่นคงที่เชื่อมโยงกันระหว่างยุโรปและเอเชียโดยเฉพาะจีนจะต้องรับผลที่ตามมาจากการสนับสนุนสงครามของรัสเซียในยูเครนและถ้าหากจีนยังไม่เปลี่ยนแนวทางทั้งสนับสนุนการทำสงครามของรัสเซียพร้อมๆกับพยายามรักษาความสัมพันธ์ทางการค้ากับพันธมิตรยุโรป ทำแบบนี้ไม่ได้ผลในระยะยาว ขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้เกิดการทำสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปนับจากสงครามโลกครั้งที่2แต่ในมุมของดร.อดุลกำไลทองผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียกลับเห็นว่า การเยือนเกาหลีเหนือของปูตินเป็นการใช้นโยบายการทูตเชิงรุกเพราะตั้งแต่สงครามยูเครนเกิดขึ้น รัสเซียอยู่ในลักษณะตั้งรับมาตลอด และปูตินก็บัญชาการอยู่ในรัสเซียตลอด ขณะเดียวกันก็ถูก sanction จากประชาคมโลก จนต่อมารัสเซียได้เปลี่ยนกลยุทธ์สู้กับชาติตะวันตก โดยลากสงครามยูเครนให้ยาวนานเพื่อให้สหรัฐและชาติตะวันตกแตกแยกทางความคิด แม้ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียกับยูเครนแต่ใครๆก็ดูออกว่าเป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตก รัสเซียต้องทำอย่างไรให้ชาติตะวันตกและสหรัฐแตกแยกทางความคิด โดยเฉพาะภาคประชาชนไม่ให้เห็นด้วยในการช่วยเหลือยูเครนเพราะมีต้นทุนสูงทำให้ค่าครองชีพแพง ขณะที่ฝรั่งเศสฝ่ายขวาจัดก็จะเข้ามาแทนที่เอ็มมานูเอลมาครง หลังประกาศยุบสภาไปประกอบกับรัสเซีย รอเวลารอการเลือกตั้งครั้งใหม่ในสหรัฐ หากจำกันได้สมัยโดนัลด์ทรัมป์มีสัมพันธ์กับรัสเซียค่อนข้างที่จะราบรื่น และให้ความสำคัญกับอเมริกา First อเมริกาต้องมาก่อน ทำให้รัสเซียพยายามลากสงครามให้ยาวนานขึ้นรอการเปลี่ยนแปลงในสหรัฐ เพื่อให้รัสเซียนั้นไม่ต้องมีต้นทุนในการทำสงคราม ขณะนี้ยุโรปก็เริ่มอ่อนแอเรื่องต้นทุนการสนับสนุนยูเครนเป็นสาเหตุที่ปูตินนั้นใช้นโยบายการทูตเชิงรุก ในการไปพบปะผู้นำประเทศที่เข้าข้างรัสเซีย เริ่มจากประเทศจีน จากนั้นขยายสัมพันธ์กับอิหร่านกับประเทศตะวันออกกลาง และล่าสุดก็เกาหลีเหนือ เพราะว่าคาบสมุทรเกาหลีเหนือนั้นเป็นพื้นที่จุดอ่อนไหวของโลกเมื่อปูตินมาใกล้ชิดคิมจองอึนก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของโลกนั้นกระทบกระเทือนในหลายด้าน กระทบชาติตะวันตก รวมถึงเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นและไทยจากการที่ปูตินนั้นเดินเกมเพื่อให้เกิดความกดดัน ใช้หลักเดียวกันกับนาโตใช้มาตรา 5 ในการโจมตีสมาชิกของนาโตถือเป็นการโจมตีสมาชิกทั้งหมดขณะเดียวกันปูตินก็รุกมาเอเชียเดินทางมาเยือนกรุงฮานอยของเวียดนาม และหลังจากนี้จะเห็นรัสเซียกระชับความสัมพันธ์กับหลายๆประเทศทั่วโลก มีโอกาสจะกระชับความสัมพันธ์กับไทย ซึ่งคิดว่ารัฐบาลไทยชุดปัจจุบันนั้นจะอ้าแขนรับเพราะหากย้อนไปในปี 2549 ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะนั้น มีสัมพันธ์ที่ดีมากกับปูตินมีสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ และมีข่าวอยู่บ้างในด้านคมนาคมทำให้มีโอกาสสูงที่รัฐบาลไทยจะเห็นด้วยในการเอาเงินรัสเซียมาลงทุน โดยเฉพาะเรื่องของพลังงาน แต่ไทยจะต้องมีวิธีตั้งรับกับประเทศต่างๆไม่ให้เกิดความเสี่ยง สงครามที่จะขยายวงกว้างรุนแรงไม่มีความเป็นไปได้ ไม่มีเหตุที่รัสเซียจะทำ หากทำต้องรีบทำตั้งแต่แรกและลงทุนสูง ในทางกลับกัน การลงทุนน้อยอาจได้ผลที่กลับมาดีกว่า และการที่นาโตออกมาพูดเรื่องสงครามจะลุกลามบานปลายนั้น เป็นการสร้างกระแส ทำให้เกิดดราม่าในแง่จิตวิทยา เพื่อให้เกิดความชอบธรรมในการตอบโต้รัสเซีย แต่รัสเซียไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ก็ต้องบอกว่าขณะนี้ยุโรปนั้นกำลังทำตัวลำบาก และสหรัฐอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ทำให้รัสเซียนั้นใช้ช่วงเวลานี้ทำสงครามจิตวิทยา เพื่อให้ยุโรปเกิดความกังวล แม้แต่โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครนก็ไม่สบายใจ อย่างล่าสุดการประชุมนานาชาติว่าด้วยสันติภาพในยูเครน มีหลายประเทศเพิกเฉย ไม่ลงนามในการแถลงการหลังการประชุม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มประเทศบริกที่รัสเซียเริ่มก่อตั้ง ถ้าไปต่อต้านรัสเซียเข้าข้างยุโรปก็จะมีปัญหา แม้แต่ไทยก็สมัครเป็นสมาชิก ทุกคนต้องพึ่งพาเศรษฐกิจ เพราะสงครามก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เรื่องปากท้องนั้นสำคัญกว่า และยุโรปมองว่ายิ่งแซงชั่นรัสเซีย ก็ยิ่งจะต้องซื้อพลังงานแพงขึ้น กลายเป็นว่าผู้เสียหายมากที่สุดคือคนในยุโรป จึงคิดว่าทำไมต้องคล้อยตามคนที่อยู่แดนไกล เป็นเหตุให้ปูตินนั้นต้องรุกกลับ ใช้ยุทธวิธีทางการทูตและจิตวิทยามากขึ้น จากเดิมนั้นตั้งรับมาตลอด เลยทำสงครามให้เป็นเรื่องปกติเหมือนแข่งกันดำน้ำ การเยือนเกาหลีเหนือของรัสเซียและไปต่อที่เวียดนามไม่น่ากังวลอะไร ก็ต้องลุ้นในอนาคต รัสเซียอาจจะกระชับสัมพันธ์กับไทย และไทยจะวางตัวอย่างไร ท่ามกลางความขัดแย้งของประเทศมหาอำนาจ ซึ่งการเจรจาสันติภาพกับยูเครนจะเกิดขึ้นได้ ต้องรอการเลือกตั้งสหรัฐน่าจะเห็นภาพชัดขึ้น และขณะนี้เห็นอาการของเซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน ไม่มีที่พึ่งแล้ว เพราะคนช่วยก็ช่วยไม่ไหวแล้ว ลำพังตัวเองก็ยังจะเอาตัวไม่รอด และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวการถอดรหัสปูตินเยือนเกาหลีเหนือโฉบไปฮานอย สงครามจิตวิทยาเขย่าขวัญชาติตะวันตก ท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ